สวัสดีครับ วันนี้เรามา unbox กีตาร์ TYMA กันนะครับ เพิ่งได้รับสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ ว่าเขาแพ็คมาเป็นยังไงนะฮะ จัดไปครับ อันนี้สั่งจากร้าน Music Entrance นะครับ เดี๋ยวบอกราคาอีกทีนะครับ ได้โค้ดส่วนลด สามพัน บาทนะฮะ สามพัน บาท ตัวนี้ราคาตั้งอยู่ที่ สองหมื่น ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดอีก สามพัน บาท แล้วก็ส่วนลด นั่นนี่อีกนิดหน่อยนะครับ เหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าราคาดีอยู่นะ มาแล้ว โอ้โห แพ็คมาอย่างดีครับ แพ็คมาอย่างดี โอ้ยหนักไหมเนี่ย นี่มาช่วยหน่อย จับกล่องไว้ เออมันหนักจังไง เดี๋ยว เอาลงแบบแนวนอนดีกว่า โอ้โห โอเค อ้าว เก็บกล่องเลย โอ้ย เป็น hard case ด้วย อ่า ไม่ต้องกลัว กันกระแทกอย่างดีครับ เป็น hard case ด้วย อืม มี bubble พันมาอีกรอบหนึ่งครับ เรามาดูกีตาร์ก่อนว่าเป็นยังไง โอ้ แพ็คดี แพ็คดีเหลือเกิน โอเค อ่า เฮ้ย มีถุง อันนี้มาจากไหนเนี่ย อยู่ในกล่องปะ โอเค อ๋อ เป็น gift set ของเขา น่าจะเป็นตัวแถมมา อ่ะ มา เข้ามาดูใกล้ๆ ดูดิ เปิดมาเจออะไร จะเจอกล่องเปล่าไหม เปิดมาไม่มีกีตาร์นี่ งานงอกเลยนะ ขายกล่องเปล่านี่ แทนแทนแทน ว้าว มาดูครับ มาดูครับ โอ้โห มีใบ cer มาด้วย เฮ้ยแล้ว pickguard ไปไหนอะ ปกติมันต้องมี pickguard ดิ หรือมันให้เรามาติดทีหลัง มีใบ cer มีใบรับรองคุณภาพนะครับ สายเป็น D'Addario อ๋อ ค่อยว่ากัน มี capo แถมมาให้ด้วย สวยงามครับ ยาถือหน่อยแนวนอนนี่แหละ pickguard อยู่ไหนเอ่ย pickguard ไปไหนอ่ะ เออเดี๋ยวดูในกระเป๋า ใส่ได้เหรอ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ครับเขาแถม pickguard อยู่นี่ เป็นลายกระดองเต่าลายกระ โอเค ในนี้ก็มีหกเหลี่ยม ไว้ขันคอกีตาร์ มีตัวปิด sound hole พร้อมกับแผ่น ดูดความชื้นนะครับ แล้วก็มีคู่มือ มีผ้าเช็ดกีตาร์ มีสายสะพายโอ้โอเคอยู่ ขอดูใบ cer นิดนึง บอกชื่อรุ่น ที ดี ขีดสองแปด serial number ตามนี้ ปีที่ผลิตปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนหนึ่งเหรอ เออเฮ้ยโหยออกมาจากโรงงานใหม่ๆเลยเนี่ย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว มีเวลารีวิวเสียงให้ดูครับ ขอบคุณครับ